ทุกวันนี้อาจกล่าวได้ว่าภาคอุตสาหกรรมเป็นภาคส่วนที่สำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของไทยคิดเป็นสัดส่วนรายได้ถึง39%ของผลิตภัณฑ์มวลรวม มีการจ้างงานโดยตรงกว่า 6 ล้านคน และสินค้ากว่า80%ที่ส่งออกล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าอุตสาหกรรม ประเทศไทยกลายเป็นฐานการผลิตการลงทุนที่สำคัญของโลกในหลายสาขาอุตสาหกรรม แต่ช่วงปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรมไทยต้องเผชิญกับปัญหาหลายด้าน กระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะที่กำกับดูแลส่งเสริมและผลักดันการพัฒนาอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการทุกระดับได้มีการกำหนดนโยบายและมาตรการมุ่งตอบสนองนโยบายของรัฐบาลและทำให้ภาคการผลิตของประเทศไม่ได้รับผลกระทบมากนัก โดยกระทรวงอุตสาหกรรมมีหน่วยงานขับเคลื่อน9ส่วนราชการได้แก่สำนักงานรัฐมนตรีสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกรมโรงงานอุตสาหกรรมกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมีรัฐวิสาหกิจ1แห่งคือการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหน่วยงานในกำกับคือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม นอกจากนั้นยังมีสถาบันเครือข่ายอีก9สถาบันที่ทำงานร่วมกับภาคเอกชนอย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นกลไกในการสนับสนุนการดำเนินงานของภาคอุตสาหกรรมที่เห็นผลเป็นรูปธรรมอย่างสะดวกคล่องตัว และมีธนาคารที่ดูแลร่วมกับกระทรวงการคลัง คือธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ด้วยเป้าหมายที่จะนำพาภาคการผลิตไทยให้ขยายตัวและได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ กระทรวงอุตสาหกรรมโดย 21 หน่วยงานในสังกัดจึงได้บูรณาการร่วมกันเพื่อดำเนินงานสนองนโยบายรัฐบาลตามภารกิจสำคัญได้แก่ 1. ปรับโครงสร้างการผลิตสู่อุตสาหกรรมสร้างสรรค์และเป็นอุตสาหกรรมที่ยั่งยืน ด้วยการผลักดันแผนปฏิบัติการต่างๆสำหรับอุตสาหกรรมเพื่อนำไปใช้งานจริงเช่นแผนแม่บทการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมในอีก 5 ปีข้างหน้า แผนพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ แผนแม่บทอุตสาหกรรมอาหาร อีกทั้งยังดำเนินการภายใต้แผนแม่บทการเพิ่มประสิทธิภาพและผลิตภาพของภาคอุตสาหกรรม โดยมีโครงการมากมายเพื่อยกระดับขีดความสามารถของอุตสาหกรรม โดยการพัฒนาระบบการบริหารจัดการ กระบวนการผลิต พัฒนาบุคลากร รวมทั้งโลจิสติกส์ และสร้างเครือข่ายแบบคลัสเตอร์ ส่งผลให้โรงงานเป้าหมายลดต้นทุนได้ และยังมอบอ้อยพันธุ์ดีแก่ชาวไร่อ้อย การสนับสนุนสินเชื่อเพื่อการจัดซื้อรถตัดอ้อยเป็นต้น 2. ส่งเสริมการลงทุนเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยจะให้ส่งเสริมการลงทุนในโครงการที่มีผลประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ ด้วยการกำหนดมาตรการส่งเสริมการลงทุนใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันและอนาคต ทำให้ไทยติด 20 อันดับประเทศน่าลงทุนของโลกตลอดมา โดยใช้กลยุทธ์ชักจูงการลงทุนเชิงรุก และเจาะตลาดอย่างเป็นระบบในประเทศเป้าหมาย เปิดสำนักงานเศรษฐกิจการลงทุนในต่างประเทศ พัฒนาเชื่อมโยงอุตสาหกรรม พัฒนาทักษะเทคโนโลยีและนวัตกรรม ตลอดจนบริการสนับสนุนคนไทยให้ไปลงทุนในต่างประเทศ 3. พัฒนาปัจจัยแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนาอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมได้บริหารจัดการน้ำภาคอุตสาหกรรม และจัดตั้งหน่วยงานเฉพาะเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรม เช่นโลจิสติกอุตสาหกรรม รวมทั้งเงินทุนสินเชื่อต่างๆ และได้จัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลที่จังหวัดปัตตานี รวมมีนิคมอุตสาหกรรมทั่วประเทศจำนวน 43 แห่ง ตลอดจนการพัฒนาห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ ทดสอบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เพื่อบริการผู้ประกอบการ และได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมโรงงานแก่ผู้ประกอบกิจการโรงงานทุกขนาด เป็นเวลา 1 ปี เพื่อช่วยลดภาระและสร้างแรงจูงใจให้ภาคอุตสาหกรรมรักษาการลงทุนอย่างต่อเนื่อง 4. เสริมสร้างศักยภาพ SME ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันมีผู้ประกอบการ SME กว่า 2.8 ล้านราย โดยกระทรวงอุตสาหกรรมให้ความสำคัญกับการพัฒนาผู้ประกอบการรายเดิม ควบคู่กับการสร้างผู้ประกอบการรายใหม่ บนฐานความรู้ เน้นการพัฒนาให้สามารถปรับตัวและพึ่งพาตนเองได้ โดยมีบทบาทด้านการพัฒนาบุคลากร พัฒนาระบบการบริหารจัดการ พัฒนานวัตกรรม และเพิ่มช่องทางตลาดแก่ SME รวมทั้งเชื่อมโยงอุตสาหกรรมจับคู่ธุรกิจ และสนับสนุนเงินทุนสินเชื่อต่างๆ เพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่ SME 5. การบริหารจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและยั่งยืน ยึดหลักให้เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเดินหน้าไปพร้อมกัน โดยเฉพาะการอยู่ร่วมกันได้ของโรงงานและชุมชน มีโครงการรักแม่รักแม่น้ำ เพื่อสนองพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการป้องกันและแก้ไขคุณภาพน้ำของแม่น้ำสายหลัก และได้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมสู่เมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศนำร่องแล้วในนิคมอุตสาหกรรม 3 พื้นที่ และตั้งเป้าหมาย ผลักดันให้ทุกนิคมอุตสาหกรรมเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศภายใน 10 ปี กระทรวงอุตสาหกรรมแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของชุมชนที่มีต่อภาคอุตสาหกรรม ด้วยโครงการธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อม เพื่อให้โรงงานเปิดเผย และให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา เพื่อสร้างความไว้วางใจต่อกัน โดยมีสถานประกอบการผ่านเกณฑ์แล้วมากกว่า 500 ราย อีกทั้งส่งเสริมให้โรงงานมีความรับผิดชอบต่อสังคมตามมาตรฐาน CSR นอกจากนี้ยังจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังมลพิษ ป้ายแสดงผลการตรวจสอบคุณภาพอากาศ และมีโครงการส่งเสริมให้โรงงานและเหมืองแร่ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งร่วมแก้ไขปัญหามลพิษ และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตในพื้นที่จังหวัดระยอง เน้นให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง 6. การพัฒนาองค์กรเพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง กระทรวงอุตสาหกรรมได้พัฒนาการบริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว โดยจัดตั้งศูนย์ประสานบริการด้านการลงทุนสำหรับนักลงทุน และศูนย์สารพันทันใจสำหรับผู้ประกอบการโรงงานให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วในการบริการมากขึ้น และสร้างวัฒนธรรมการทำงานและบริการอาสาอย่างมืออาชีพ สู่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานในกระทรวงอุตสาหกรรม การพัฒนาอุตสาหกรรมไทยในอนาคตจะเดินหน้าสำเร็จได้ ต้องอาศัยการสนับสนุนจากรัฐบาล รวมถึงความร่วมมือร่วมใจจากส่วนราชการต่างๆ เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมเป็นพลังหลักที่เข้มแข็งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน กระทรวงอุตสาหกรรมจึงเป็นหน่วยงานที่สำคัญของประเทศ ในการพัฒนาเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทย ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยมุ่งมั่นเป็นที่พึ่งของผู้ประกอบการและประชาชนอย่างแท้จริง